ตั้งรับมือฝนเข้าตอนบนของไทยภาคใต้ฝนจ่อกลับมาอีกครั้งและจะหนักมากน้อยเพียงใดอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศล่าสุดตั้งแต่วันนี้ 2-15 ธันวาคมรายละเอียดจะเป็นอย่างไรติดตามข้อมูลทั้งหมดจากคลิปได้เลยครับ สวัสดีวันอังคารที่ 2 ธันวาคมนะครับกลับมาอัปเดตแนวโน้มสภาพอากาศกันต่อครับเมื่อวานนี้เป็นอย่างไรกันบ้างครับโชคดีโชคหมานกันไหมครับ หากยังไม่ถึงคิวเราก็อย่าเพิ่งน้อยใจครับพี่น้องสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังให้ตามคิวนะครับ งวดหน้าก็ยังมีครับค่อยมาว่ากันต่อครับในเรื่องของโชคลาภทุกวันที่ 1 แล้วก็ 16 ของทุกเดือนครับมาดูสภาพอากาศกันต่อครับ โดยหลังจากนี้ไปก็เป็นห่วงที่จะมีฝนหลงฤดูกาลกลับมานะครับทั้งบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยแล้วก็บริเวณภาคใต้นะครับ จากหลากหลายปัจจัยครับไม่ว่าจะเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดจากการอ่อนกำลังลงของพายุและก็ลมที่พัดเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมไทยนะครับ ส่วนข้อมูลจะเป็นอย่างไรมาติดตามกันครับ ในส่วนของการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับตั้งแต่วันนี้ 2-15 ธันวาคมครับก็พบว่าในช่วงแรกนี้ครับวันนี้เป็นต้นไปถึงช่วงวันที่ 6 ธันวาคมสถานการณ์ฝนของบริเวณภาคใต้นะครับก็มีโอกาสตกได้ในบางพื้นที่บางแห่ง เนื่องจากอยู่ใกล้กับหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมอยู่บริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างครับ โดยบริเวณภาคใต้นี้จะมีฝนกลับมานะครับอีกครั้งในช่วงวันที่ 5 ลากยาวถึงช่วงประมาณวันที่ 8 ธันวาคมนะครับจากข้อมูลณวันนี้ แต่ฝนชุกๆนะครับจะอยู่ในช่วงวันที่ 6 ธันวาคมเน้นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกเป็นส่วนใหญ่นะครับและก็หลังจากนั้นฝนก็จะลดปริมาณลงก็จะเป็นฝนเพียงเล็กน้อยส่วนใหญ่นะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้สำหรับบริเวณภาคใต้ก็ต้องเตรียมตัวรับมืออีกครั้งนะครับแต่ก็ไม่ใช่ฝนแบบตกชุกตกแช่ตกนานทำให้เกิดน้ำท่วมอีกครั้งนะครับเพียงแต่จะเป็นฝนลงมาทำให้การช่วยเหลือฟื้นฟูในช่วงนี้ลำบากกันอีกครั้งนั่นเองครับส่วนบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยครับจะมีอากาศเย็นถึงหนาวให้ได้สัมผัสนะครับ เพราะว่ายังคงหลงเหลือมวลอากาศเย็นที่พัดแผ่เสยลงมาปกคลุม แต่ก็มีกำลังอ่อนลงทำให้สภาพอากาศนั้น เปลี่ยนแปลงนะครับมีอากาศร้อนในช่วงกลางวันอากาศเย็นในช่วงเช้าแล้วก็มีหมอกบางได้ครับ สำหรับพายุโซนร้อนโคโตะครับในช่วงนี้ก็ยังแช่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้ครับและคาดว่าจะเคลื่อนเข้าใกล้ชายฝั่งของเวียดนามตอนใต้ครับและก็จะอ่อนกำลังลงอย่างรวดเร็วเมื่อเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณชายฝั่งโดยจะปะทะกับมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมอยู่ครับ อย่างไรก็ตามครับพายุลูกนี้ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบโดยตรงต่อประเทศไทยครับเพราะว่าไม่ได้เข้าสู่ประเทศไทย และอีกอย่างครับเป็นพายุในฤดูหนาวก็ไม่มีอะไรน่าห่วงครับเพียงแต่เมื่อมันอ่อนกำลังลงครับจะเกิดเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำและก็จะมีปัจจัยของกระแสลมฝ่ายตะวันออก พัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสานภาคกลางภาคตะวันออกรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลรวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนครับจึงส่งผลทำให้ในช่วงวันที่ 4-6 ธันวาคมนี้จะมีปัจจัยฝนมากขึ้นนะครับดังนั้นพื้นที่ตอนบนของไทยก็จะมีฝนหลงเข้ามานะครับ ก็แจ้งเตือนครับสำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรที่ยังไม่เก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็ต้องเฝ้าระวังครับ หลังจากนั้นครับในช่วงที่ 7 ถึง 15 ธันวาคมครับมวลอากาศเย็นที่แผ่เสยลงมาปกคลุมไทย ก็จะเพิ่มขึ้นอีกนะครับทำให้เกิดลมหนาวแรงขึ้นบริเวณพื้นที่ตอนบนของไทยจะมีอากาศเย็นลงนะครับ และก็ฝนจะน้อยลงส่วนภาคใต้ครับในช่วงเวลาดังกล่าวนี้ก็ต้องจับตาและก็เฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องครับเพราะว่าจะมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณเกาะบอร์เนียวนะครับ ทางทะเลจีนใต้ตอนล่างมีโอกาสมาส่งผลกระทบได้ครับเพราะว่าจากข้อมูลณวันนี้ ในช่วงประมาณวันที่ 14 ถึง 15 ธันวาคมครับบริเวณภาคใต้มีโอกาสได้รับผลกระทบจากหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ครับ ก็ต้องติดตามข้อมูลเพื่อเตรียมรับมือนะครับเพราะว่าข้อมูลยังอีกไกลครับมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้เสมอครับทั้งหมดคือการอัปเดตข้อมูลล่าสุดจากโมเดลอากาศ ECMWF ครับ สำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในทั่วไปจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับตั้งแต่วันนี้ 2 ถึง 7 ธันวาคมครับ โดยตลอดช่วงนี้ครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปถึงช่วงวันที่ 7 ธันวาคมประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิปรับสูงขึ้นนะครับกับมีหมอกในช่วงเช้า แต่ก็ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวได้ในช่วงเช้านะครับของบริเวณภาคเหนือภาคอีสาน ส่วนบริเวณภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลครับและก็ทางด้านภาคตะวันออกรวมถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนจะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้า เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นที่ปกคลุมไทยตอนบนแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนบน รวมถึงทะเลจีนใต้นะครับจะมีกำลังอ่อนลงในขณะที่ในช่วงวันที่3ถึง7ธันวาคมครับบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลภาคตะวันออกแล้วก็บริเวณภาคใต้ตอนบน ก็จะมีฝนฟ้าคะนองได้ในบางพื้นที่ครับเนื่องจากลมตะวันออกและก็ลมตะวันออกเฉียงใต้พัดนำเอาความชื้นเข้ามาปกคลุมไทยนะครับ สำหรับบริเวณภาคใต้ตอนล่างครับก็จะมีฝนน้อยลงเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณอ่าวไทยภาคใต้และก็ทางด้านทะเลอันดามันก็มีกำลังอ่อนลงครับ ส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยก็จะมีกำลังปานกลางโดยทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรส่วนทะเลอันดามันทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็จะสูงมากกว่า2เมตรครับ และก็ในช่วงที่7ธันวาคมนะครับปริมาณฝนก็จะเริ่มลดน้อยลงในส่วนของพื้นที่ตอนบนของไทยนะครับก็ไม่มีอะไรน่าห่วงมากเป็นเพียงฝนหลงฤดูกาลครับ ทั้งหมดคือข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับ สำหรับแนวโน้มสภาพอากาศแล้วก็ปริมาณฝนในวันนี้ครับ2ธันวาคมครับ ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าหลายพื้นที่ครับ อากาศเริ่มกลับมาร้อนขึ้นครับโดยเฉพาะในช่วงกลางวัน จะได้สัมผัสอากาศเย็นได้ในช่วงเช้าในบางพื้นที่โดยเฉพาะบริเวณภาคเหนือภาคอีสานเป็นส่วนใหญ่ครับพอตกช่วงกลางวันมาแดดก็จะค่อนข้างร้อนแรงส่วนบริเวณภาคใต้ครับวันนี้ฝนก็ลดลงอย่างชัดเจนนะครับ หลายพื้นที่ไม่มีฝนตกลงมาซ้ำก็ไม่เป็นอุปสรรคสำหรับการฟื้นฟูของเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายนะครับมาติดตามรายละเอียดตามภูมิภาคกันเลยครับ เริ่มจากทางภาคเหนือครับในวันนี้บริเวณภาคเหนือก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกได้ในช่วงเช้าอุณหภูมิจะปรับสูงขึ้นนะครับ 3-5 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 11-17 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดครับ 28-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยจะมีอากาศเย็นถึงหนาวจัดนะครับอุณหภูมิต่ำสุด 5-17 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคอีสานครับในวันนี้บริเวณภาคอีสานก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในช่วงเช้าครับอุณหภูมิจะปรับสูงขึ้น 3-5 องศาเซลเซียสโดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 11-20 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 28-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ 8-16 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคกลางครับในวันนี้บริเวณภาคกลางก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกบางในช่วงเช้าครับอุณหภูมิจะปรับสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียสอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 15-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ส่วนทางด้านกรุงเทพมหานครและก็ปริมณฑลครับวันนี้จะมีอากาศเย็นในช่วงเช้านะครับ และก็จะมีหมอกบางได้อุณหภูมิปรับสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 19-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 10-20 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ต่อมาทางภาคตะวันออกครับในวันนี้บริเวณภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นและก็มีหมอกบางในช่วงเช้าครับอุณหภูมิปรับสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส โดยอุณหภูมิต่ำสุดในวันนี้ครับ 18-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรครับ ลงไปทางภาคใต้ครับสำหรับภาคใต้ฝั่งตะวันออกในวันนี้ครับบริเวณตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นได้ในช่วงเช้า อุณหภูมิปรับสูงขึ้น 2-4 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรอุณหภูมิสูงสุดในวันนี้ครับ 29-34 องศาเซลเซียสครับ และก็สุดท้ายทางภาคใต้ด้านตะวันตกครับวันนี้ก็มีโอกาสลุ้นฝนได้น้อยในบางพื้นที่ลมตะวันออกเฉียงเหนือพัดด้วยความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรห่างจากฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรและก็อุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสครับ หากเห็นว่ามีประโยชน์ก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลทุกวันทันทุกเหตุการณ์กับเช็คก่อนร้อนฝนนะครับสวัสดีครับ